เพื่อนๆท่านไหนที่มีปัญหาลบแจ้งเตือนออกจากโทรศัพท์ Android ไปแล้วนะครับ แล้วอยากดูแจ้งเตือนย้อนหลัง หรือใครที่อยากแอบอ่านข้อความแชทนะครับ เวลาเพื่อนส่ง ไลน์ หรือ Messenger Facebook มาเนี่ย โดยที่แบบ คนส่งเนี่ยไม่เห็นว่าเราอ่านข้อความไปแล้วนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่จะสามารถช่วย เก็บตัว ประวัตินะครับ การแจ้งเตือนของแอปต่างๆ ที่แจ้งเตือนมาทางโทรศัพท์มือถือเราได้รวมถึงแอบอ่านข้อความได้ด้วยนะครับ ก็แอปตัวนี้นะครับ เวลาที่เราเข้ามาครั้งแรกเนี่ยนะครับ จะมีการตั้งค่าต่างๆนะก็ให้เปิดสิทธิ์ให้หมดตามที่แอปเรียกขอนะครับ ผมจะไล่ไปทีละแท็บและแท็บ New เนี่ยจะเป็นแท็บที่เพื่อนๆสามารถดู ข้อความที่เข้ามาใหม่นะครับ หรือแจ้งเตือนที่เข้ามาใหม่ของแต่ละแอป ซึ่งเราจะสามารถทำการ ตั้งได้ว่าจะให้แจ้งเตือนเฉพาะแอปไหนบ้างนะครับ ในส่วนที่เป็นรูปหัวใจ Favorite เนี่ยก็สามารถเลือกแอปโปรดของเราได้ เพราะนั้นจะในหน้านี้จะโชว์เฉพาะแอปพลิเคชันที่เราเลือกไว้เท่านั้นนะครับ ส่วนแท็บถัดมานะครับ ตรงนี้เป็น หมวดของข้อความแชทต่างๆนะครับ ที่เราเลือกแอปพลิเคชันไว้นะครับ ตรงนี้นะฮะไม่ว่าเราจะกดดูที่นี่นะครับ หรือเราจะกดเข้าไปดูข้างในอีกอยู่ดีนะครับ ก็จะไม่ขึ้น status ว่าอ่านแล้วนะครับ ทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะไม่ขึ้นนะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะกดเข้าด้วยตัวแอปพลิเคชันนั้นๆ เข้าไปทำการตอบข้อความเองนะครับถึงจะขึ้นว่าอ่านแล้ว แต่ถ้าอ่านผ่านแอปเนี้ยจะไม่ขึ้น ข้อความอ่านแล้ว เพราะนั้นคนที่ส่งมาหาเราก็จะไม่รู้นะครับว่าเรา อ่านข้อความไปแล้วนะครับอ่ะส่วนในหน้ารูปโลกเนี่ยก็จะเป็นรวมแจ้งเตือนทั้งหมด ทีนี้เวลาการตั้งค่านะฮะมาที่มุมบนซ้ายนะครับ ตรงนี้ บล็อกตรงนี้ก็คือจะเป็นการเลือกว่าแอปตัวไหนบ้างที่เราจะไม่ต้องการแจ้งเตือน เช่นแอปที่แบบว่าแจ้งเตือนไม่สำคัญเราไม่อยากรู้เราก็กดล็อกกุญแจไปนะครับ ส่วนอันไหนที่เราจะ รับแจ้งเตือนนะฮะเรากด save นะครับ ตรงนี้ก็เลือกโดยปกติเนี่ยมันจะเลือกไว้ทุกแอปพลิเคชันให้อยู่แล้วนะฮะ ส่วนกรณีที่เราจะตั้งค่าแอปโปรดนะฮะมาที่ Group Manage นะครับ ตรงนี้ Group Manage ที่เป็นรูปหัวใจนะครับ Favorite นะฮะเรากดเลือกเฉพาะแอปพลิเคชันนะฮะที่เราต้องการ จะโฟกัสหรืออยากได้แจ้งเตือนจริงๆนะครับ มันจะได้ไม่มาขึ้นมาใน ตัวแอปพลิเคชันของเราที่เป็นโหมดของ Favorite นะครับโหมดโปรดนั่นเองนะครับ ก็เลือกเฉพาะแอปพลิเคชันที่เราอยากเห็นแจ้งเตือนข้อความจริงๆนะครับ สามารถเรียกดูย้อนหลังได้นะฮะแล้วก็คือจะเป็นในโหมดนี้นะครับ ต่อไปในเรื่องของการแอบอ่านนะครับ ข้อความนะฮะให้เรามาตั้งที่ Group Manage แต่ว่าเป็นกลุ่มแชทนะฮะตรงนี้ก็เลือกแอปพลิเคชันที่เป็นแอปใช้ในการติดต่อสื่อสารนะครับ เช่น Facebook ไลน์ Messenger นะครับ อะไรพวกนี้นะฮะก็เลือกแอปพลิเคชันพวกนี้เวลาที่เราได้รับแจ้งเตือนเข้ามาใหม่นะครับ มันจะเข้ามาอยู่ในหน้า นี้เองนะครับ ในหน้าแชทเนี่ยนะฮะตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะฮะ ก็จะแล้วก็ในหน้ารวมนะครับ ตรงนี้นะฮะ ก็จะการตั้งค่าง่ายๆนะครับ ก็เข้าแอปพลิเคชันมาครั้งแรกให้สิทธิ์ทุกอย่างนะครับที่แอปพลิเคชันขอนะครับ ก็ทำตามหน้าจอไปเรื่อยๆ แล้วก็ตั้งค่าตามที่ผมบอกก็จะสามารถใช้งานดู ข้อความหรือแจ้งเตือนของแอปพลิเคชันย้อนหลังแม้กระทั่งเรากดปาดทิ้งจากตัวหน้า notification ของ Android ไปแล้วนะครับ โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะฮะ แอปพลิเคชันนี้นะครับ โหลดได้ฟรีนะครับใน Play Store นะฮะ Noti Easy นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่ได้ เปิดตัวนะฮะแต่ผมทดลองใช้งานแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ ก็เลยมาแนะนำกันไว้นะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ